แบกเยอะเลยครับ 20 ปี ช่วงชกห่างกัน 5 เซนนะครับ
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องของช่วงชก ไม่มีปัญหาเรื่องส่วนสูงน้ำหนักนะครับ คือใกล้กันหมดนะครับ อยู่ที่ความสดแล้วครับ ตอนนี้
ใช่ครับ
ใคร แรงเยอะ ใครแรงเหลือนะฮะ 3 ยกว่ากันไปครับ มวยไทย
อยู่ที่การเตรียมร่างกายของทั้งคู่นะครับรวมไปถึงเรื่องของประสบการณ์ในการฝึกซ้อมด้วยนะครับ
68 กิโลกรัมนะครับ มุมแดงยังไม่เคยชกมาก่อนนะครับ การไหว้ครูนะครับ ของณัฐกร มุ่งมั่นนะครับ ดูมุ่งมั่น ที่ เมฆสีคราม ประสบการณ์ครับ ดูมุ่งมั่นทั้งคู่นะครับ ดูมุ่งมั่นทั้งคู่ เอาละครับ ไกลถึงเวลาที่ต้อง ออกศึกกันแล้วครับทั้งสองคนนะครับ
ครับ คือณัฐกรดูจากข้อมูลน่าจะได้เปรียบในเรื่องของ ความสดนะครับอายุแค่ 23 ปีเท่านั้นนะครับ
นี่ทางฝั่งของ เมฆสีครามนี่ <laughs> อายุใกล้ๆผมเลยนะครับ
<laughs> ครับ
โอ้โห วันนี้มี 40 อยู่หลายคู่นะครับแล้วก็เกือบ
ครับ
50 อยู่คนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะ 48 โอ้โห ยังไหวอยู่ครับ ยังไหวครับ วันนี้ต้องเจอความสดนะครับ
ก็ถือว่ารักษาร่างกายได้ดีทีเดียวนะครับ
ในรูปนี้ผมยาวครับ วันนี้ตัดผมมาใหม่นะครับ ของณัฐกรนะครับ ขณะที่รัตนศักดิ์เมฆสีครามนี่ ดูแลหุ่นดีนะครับ ดูแลหุ่นดีนะครับ อายุ 43 ปี
ครับ เอาครับเริ่มครับยกที่หนึ่ง แหมว่าแข้งซ้ายแต่ไม่โดนว่าแข้งขวาคืนบ้างไม่โดนครับ เอาแต่ถีบลูกนี้เน้นๆครับโอ้โหณัฐกร แม่ถีบแล้วถึงปลิว เอาแล้วเป็นฝ่ายที่เริ่มออกอาวุธก่อนโอ้โห
โอ้ย
วางแข้งขวาเข้าไปเต็มก้านคอครับ
โอ้ถึงกับนับเลยครับในยกแรกครับ
ถึงนับ โอ้โหไม่น่าจะ
ไม่ ไม่ไหวครับ
ให้ชกต่อหรือเปล่า
ให้หมอเลยครับ
โอ้โหยุ่งแล้วครับโอ้ จบครับอันนี้ ต้องให้หมอมาครับ
แม่นนะครับแม่น
ต้องเช็ค
เรื่องของความปลอดภัยครับ
คือต้องเช็คในเรื่องของการมองเห็นเลยนะครับโอ้โห ว่ามองเห็นเป็นภาพซ้อนหรือเปล่านะครับ
ทีมแพทย์ เราก็เร็วนะครับ Matdet Fight เตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่างนะครับ
โอ้โหฝั่งของณัฐกรนี่ก็ โอ้โหก็ตามหน้าที่ครับแต่โอ้โหไม่รู้ทำยังไงต้องมาขอโทษเป็นชุดเลยครับ
แม่นมากนะครับ ก็จบเลยนะครับ
ครับ โอ้โห
จบเร็วมากนะครับ
น่าจะเป็นการชนะน็อกที่เร็วที่สุด
ดูเวลาไม่ทันด้วยครับแต่น่าจะ
เรียกว่าไม่น่า จะถึงครึ่งนาทีเลยด้วยซ้ำ
ครับ
โอ้โหชนะน็อกไปครับณัฐกรศรีพรหมสาครับ
นี่เป็น คู่รองสุดท้ายแต่น็อกเร็วที่สุดในวันนี้นะฮะ
ครับ เร็ว เร็วมาก
วันนี้มีน็อกนะครับ
ครับ
วันนี้มีน็อกมีไม่ครบ3ยก
ใช่ครับ
แต่นี่ยกเดียวจอดเลยครับนี่เป็นคู่เดียวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
จากบ้านศิลปะไทยมวยไทยยิมนะครับ